ตื่นได้แล้ว จะไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ เรากำลังจะไปเที่ยวกันไปนอน ค้างหนึ่งคืนนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องแวะกินข้าวเติมพลังกันก่อนที่ร้านข้าวแกง
เราไปเที่ยวที่ไหนคะ
จังหวัดเพชรบุรีครับ แก่งกระจาน
จุดประสงค์ของการไปวันนี้คือเราจะไปทำ
เรียบ
YouTube ค่ะ
ใช่แล้ว
จะรอดหรือไม่รอดรอชมกันนะคะ
เดี๋ยวรอชมครับ
กับอะไรคะ ทานอะไรคะ
ข้าวแกงยามเช้า
ร้านประจำนะคะของ
ประจำ
เช้าก่อนไปทำงาน
ข้าวแกงที่อร่อยที่สุด ในเรียบด่วน
ใช่ยี่ห้อนี้ปะที่คราวที่เราซื้อ
ใช่ใช่
น่าใช่นะอีลักกี้ อันนี้น่าจะมันน้อยหน่อยไหม
อ่าฮะ
อีลักกี้อันนี้อร่อยค่ะ เอาไปทำสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็เอาไส้กรอกใช่ไหมคะ กรอบ อะไรนะ เราชอบกินอะ อาราบิกิอันไหนอะจำไม่ได้
ตอนแรกก็ไป
station ต่อไปเราแวะอะไรคะ
เสื้อตัวนี้ออกมา
สตาร์บัคร้อนแก้วกลางแก้วนึงครับหวานน้อย
แล้วก็เอาอเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่เย็นแก้วใหญ่ครับ
แก้วใหญ่ค่ะ
ได้ค่ะกาแฟทั้งสองแก้วเป็นกาแฟคั่วกลางไหมคะ
ครับพวกกลางครับ
ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ไปป่วยไข่กุ้งหรือว่าแซนด์วิชน้ำชีสทานเพิ่มไหมคะ
ไม่ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราชำระเงินหน้าต่างถัดไปขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นผ้ายีนมีริมด้วย เพราะเล็บมันไปเกี่ยวโดนไง
Thank you
เนี่ยเล็บมันไปเกี่ยวโดนแล้วเป็นรูเนี่ยสาม
เกิดอะไรขึ้นคะ พี่โต้งเกิดอะไรขึ้น
ได้ยินเสียงเบรกได้ยินเสียงเบรกมันดัง
ข้างไหนอะ
แต่ก็ไม่น่าติดนะ
สรุปมันเป็นอะไรคะพี่โต้ง
เบรกมือมันตึง
เราคลายตรงนี้ได้เลยเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองก่อน
พอดีว่าเราขับแล้ว ได้ยินเสียงเอียดเอียดตลอดเวลานะคะก็เลยสันนิษฐานว่าเบรกมือมัน ตึงเกินไป วันนี้ก็เลย พี่โต้งเลยลองขัน จากตรงนี้ดูว่ามันพอจะแก้ได้ไหม ขอรายงานผลหน่อยค่ะว่าเมื่อกี้ที่สันนิษฐานแล้วก็ซ่อมเองไปเป็นยังไงบ้างคะ
หายแล้ว
เงียบกิ๊บ อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ในกล่องนี้ อันนี้คือรถขนไม้นะคะ คลาสสิกมาก ตอนนี้เราอยู่บนเส้นบายพาสนะคะ ช่วงแก่งกระจานแล้วแหละแล้วก็เราก็เลือกร้านอาหารแล้วค่ะ เป็นชื่อร้านอาหารจานบินคันทรีน่าจะอยู่ ไม่ไกลจากตรงนี้ไปดูกันว่าอาหารจะเป็นยังไงบ้าง น่าจะแถวๆนี้แล้ว
นี่
มันมีเกาะกลางหรือเปล่าเพราะว่า มันให้เราไปอ้อม เข้าอ่ะ แต่ถ้าไม่มีเกาะกลางเราก็ไม่จำเป็นต้องไปวนอ้อมตาม Google Map คือ Google Map มันให้เราไปอย่างนี้เลยค่ะไปวนแบบ อะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้า นี่จานบินนี่ และพี่แท็กเตอร์ก็ผ่านไป นี่นะคะ เขาทำเป็นจานบิน UFO รู้เลยว่าเจ้าของร้านเนี้ย น่าจะต้องเชื่อเรื่อง UFO อะ มนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออว่าไหม
ใช่
เราไม่ต้องไปไกลถึงอเมริกาแล้วนะคะ เรามา Area 333 ที่นี่แทนได้เลย ร้านอาหาร จานบินคันทรี
ฮะ
เป็นวิถียูทูบเบอร์จริงจังละ
จริงจังครับ
ถือกล้องเดินเข้าไปในร้าน อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะ ร้านน่ารักอะ ของสะสมพี่เขาเยอะจริงๆร้าน ใหญ่มาก ข้างในแบบ สวัสดีค่ะ สองค่ะ อาหารจานแรกมาแล้วนะคะเป็นแกงป่าไก่บ้านใช่ไหมคะ
แกงหมักกันบ้าง
อ่ะ ลูกพี่ ช่วยชิมให้หน่อยว่ารสชาติเป็นไง แล้วรีวิวหน่อย ไก่บ้านจริงเปล่า
ไก่บ้านเดี๋ยวรู้
บ้านไหน
ไม่รู้บ้านใคร
โอ้โหนี่คือร้อน
อร่อย
เดี๋ยวรอดูจานต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
จานนี้คือ ผัดลันเตาหวาน ไม่ใส่น้ำมันแล้วก็ไม่ใส่ชูรส ชิมให้หน่อยค่ะ ว่า ได้ไหม โอเครออีก2จานนะคะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าแยกอะไร
วงเวียนแก่งกระจาน แล้วก็อันนั้นเป็นน้ำเก๊กฮวยเน่า ในมือคุณทอม สดชื่นปะคะ
ดีมาก
หลังจากขับรถมา3 ชั่วโมง อ่ะไหนเธอชิมฉู่ฉี่ชิมยัง
แล้ว
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันดี ขอดูสีหน้าตอนชิมคำแรกหน่อยค่ะ เป็นไงคะ จานต่อไปจะเป็น จานที่4คือปูนิ่มทอดกระเทียมค่ะ ผ่าน
อันนี้อร่อยทุกอย่าง
ให้กี่ดาวให้กี่ดาว
ให้5 ดาว
อันนี้เราเข้าซอยตัวแคมป์กราวมาแล้วนะคะ ใจใสไล่ริมน้ำเนาะชื่อร้านเอ้ยชื่อแคมป์ นะคะ โอ้ยดี ยังไม่ทันลงไปเลยดีแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาเช็คอินก็มีคนพักอยู่นะ เราไปห่างๆคุณลุงเขาหน่อย แต่ต้องไม่เอาติดท่าน้ำไหมล่ะเพราะว่า
เดี๋ยวคนจะมาลงเล่น
เฮ้ยดีเอาตรงนี้มีม้ามีไม้ให้นั่งเล่นด้วยอ่ะ เนี่ยตรงนี้มันมีท่าลงไปอ่ะโอเคอยู่นะ
นี่เนาะตรงนี้เนาะ
เอาเราจะได้แบบ ไปหย่อนขา แล้วก็มีโขดหิน โขดไม้ให้เรานั่งเล่น
สวัสดีครับ จอดตรงไหนได้บ้างเอ่ย
ตรงนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ มันน่าจะเอียงไปหน่อย ไม่เอาโต๊ะออกก่อนเหรอคะอ๋อ เออลืมซื้อ SD card เพิ่ม
โอ้มดแดง
So I had to spend a lot of time paying attention to the car, noises, vibrations, and <clears throat> more thorough daily checks than I did when I started driving Land Cruisers that were all far newer. So I would have to spend less time, mental time, thinking about the car and how it was performing. Now, with such an old machine, I'm back to where I was. I've got to pay more attention to keeping this thing running reliably. It's 2024. That means 40 years that I've been exploring the world's most remote places.
ดูอะไรดี ดูอะไรดีคะ
ฮะ
ดูอะไรดี YouTube
YouTube
YouTube หรือ Netflix ดี พาตาโกเนียไหม
อือฮึ
Cheap hotel rates, travel deals, flights, and more.
โอ้
Go cheaper with the Agoda app. ตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพกัวลาลัมเปอร์เพียง 1,990 บาท
ต้อง อุ่นหรือเย็น
หนาว
หนาวเลยเหรอ เออมันลื่นไหมวะ โอ้ โหดี ดี ทำไมรู้ปะ โหน้ำแบบน้ำไหลแรงอยู่นะ โอ๊ย ไม่กล้าออกไปนอกเชือกเว้ย กลัว กลัวไหล ต้องเอาเชือกมากั้นไว้ก่อน ไม่เจ๋งว่ะไอเนี่ย มันคือยางรถยนต์ ไม่ใช่ยางรองเท้า ใช่ป่ะ ตรงนี้มันไม่ใช่น้ำป่าใช่ไหม มีแต่คนเตือนระวังน้ำป่า ฮะ
ไม่มี
มันเป็นน้ำอะไรอ่ะ
แม่น้ำมันไม่ใช่เป็นลงมาจากที่สูง ไม่มีหรอก
เฮ้ย ไม่ได้มันต้อง ทำไอ้นี่ไหม โคชูจังเกาหลี
ฮะเป็นไง
เกาหลี ก็แบบเอาเนื้อมาย่างแล้วก็เอาซอสเกาหลีไง
ได้
ดูสิแบ่งข้าวกันกิน น่ารักน่ารัก เมนูอะไรคะ
เนื้อ สเต็ก ย่อ สเต็กสเต็ก
สเต็ก everyday everyday steak ไฟมันอ่อนหรือเปล่าอ่ะ ต้องไฟแรงๆหน่อยอ่ะ อืม สุขภาพ Ready to eat ผักแบบ ready to eat อันนี้ไปไว้ตรงพื้นก่อนนะ
อืม
ดีนะน้ำหมดแล้ว อันนี้ไม่ได้กินผักเลยอ่ะกินแค่ แก๊สมันไม่ได้จะหมดใช่ไหม ไปดูใกล้ๆหน่อย อันนี้คือเชฟทอม Tom's Kitchen Tom Table Tom Table
หน้ามันเลย ทำสโดหน้ามันเลยทีนี้
ต้องอาบน้ำอีกรอบไหมเนี่ย
ชื่อต้นครับ ชื่อต้น อ๋อที่พี่โอบอก ใช่ที่ตามหาตัวอยู่อะไร
อันนี้คือดันลงไปเลย
ได้นั่นแหละเข้ามันเข้าล็อกมันก็จบเลย
น้ำแค่ไหนอะ
เอาล้นเลยเกือบล้นเลย เกือบล้นเลยทิ้งช่องไว้หน่อย จะได้แก้วใหญ่อีก เออนะกำลังดี
แล้วก็ ต้มน้ำ
เปิดให้ดังฟู่แล้วก็จุดเป๊ะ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 
อุ้ย
ไม่เป็นไร ครับ พวกผ้าพวกอะไรราคาได้เยอะใช่
ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเลยนะคะ
ครับ
ใส่เลย ไม่มีการ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่หัดที่เป็น
วัดอุณหภูมิใดๆ
น่าจะหัดไม่ดีนะ
ทำสไตล์
ไอ้ภาพไฟหรือว่าของขึ้นเองไม่รู้ครับผมไม่ว่า เตรียมหาไว้ต่อให้เลย กทมจบแล้ว
ชิมกาแฟยังคะ
กาแฟนะ ยังเพิ่งเสร็จ ร้อนลวกปาก
เอาไส้กรอกไหม ฮะ ขนมปังปิ้ง ชีส เหมือนเดิมไข่ดาวเอาไหม เอาไข่ดาวไหม ว่าไงคะ อ้าว
เปิด
ได้ละ
อ้าวลงไปทำไมกันน่ะ
ร้อนค่ะอยากเล่นน้ำทะเลค่ะ
มันไม่ Defender ลงทะเลได้ด้วยเหรอคะ
โอ้นี่ทำคอนเทนต์ขิงกันเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ยอมมาใช่ไหมคะรถอีกคันนึงอยู่นู่นค่ะ
โอ้โห
เป็นไงคะ
พี่เปาอยากใช้วินเหรอคะ
วินต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ย โดนก่อนเลย โอ้โหเล่นซะลึกเลยอ่ะ
ต้องให้ผู้ใหญ่ก่อนถูกแล้ว
สวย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  อีกสักแป๊บนึงจะสวยกว่านี้อีกนะถ้าน้ำขึ้นอ่ะ
อย่าลืมถ่ายวิดีโอแนวนอนเดี๋ยวจะเอามาอินเสิร์ต
ไม่ได้ค่ะขายชุดค่ะขายไม่ได้นี่เอาขโมยคอนเทนต์ดีกว่า
ขอยืมหน่อยค่ะ
จานไม่มีอะเด้ ถามพี่เปาว่าพี่เปาใส่หมวดถูกปะนะพี่เปาใส่ทุก
ไม่มีโหมดอะไรใช้ได้เลยใช้ช่วยได้เลยใช่ไหม
ไปหมดแล้ว ได้ค่ะ
โอเคได้ครับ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 ผม
ตลกอ่ะ